สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง อีฟ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่องเมื่อเมืองซากุระร้อน 45 องศาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ โอ้ยร้อนก็ร้อนวันนี้ ไปปลุกสวนผึ้งหน่อยดีกว่าไม่รู้ตื่นหรือยังเนี่ย ยิ่งเป็นคนตื่นสายซะด้วยนี่ทีนี้ แล้วก็ลำบากให้ฉันมาปลุกทุกวันเลย ยิ่งเป็นคนตื่นสายอยู่ซะด้วยนี่ สวนผึ้งตื่นได้แล้วเนี่ยตื่นสายแล้ว โอ้ยใครมาปลุกเนี่ย คนยิ่งนอนอยู่ด้วยอ๋อแต่จะว่าไปเปิดแอร์ไหมเนี่ยทำไมร้อนขนาดนี้เนี่ย ไหนดูหน่อยสิฉันก็เปิดแอร์นะ แต่ทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย ร้อนก็ร้อนไม่รู้กี่องศาเนี่ย นี่ใครมาอ้าว นี่บอย มาปลุกฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็ปลุกเธอตั้งนานแล้วว้าย มีอะไร มันร้อนขนาดนี้ได้ไงเนี่ย ก็เธอไม่ใส่รองเท้าอ่ะ มันก็ร้อนดิ แล้วเธอมาปลุกฉันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็ฉันเนี่ยจะพาเธอไปกินของเย็นๆอ่ะรีบๆแต่งตัวเลยนะ โอเคโอเค ร้อนก็ร้อนนี่อุ้ย ยิ่งคนร้อนอยู่ด้วยไปอาบน้ำดีกว่า ถ้าไม่อาบน้ำมีหวังแห้ง ผิวออกแดดแล้วก็แห้งเลยผิวอ่ะ แต่ก็พอได้อาบน้ำแล้วอ่ะ อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังร้อนเหมือนเดิมอ่ะ จะทำยังไงให้มันหายร้อนเนี่ย เลือกดูชุดที่ น่าจะพอใส่เอาชุดนี้ก็แล้วกัน น่าจะดับร้อนได้แต่ฉันว่าฉันใส่หมวกเลยดีกว่า เพราะว่ามันร้อนอะช่วงนี้มันร้อนนั้นก็เลยต้องใส่หมวกอะเรียบร้อยแล้วไปดีกว่า ฉันมาแล้ว เฮ้ย นี่เธอแต่งตัวบ้าอะไรเนี่ย ก็มันร้อนอะเธอจะให้ฉันแต่งตัวยังไง ก็แต่งตัวอย่างนี้ไปไปไปฉันหิวละ ร้อนก็ร้อนเนี่ย แล้วเธอก็ไม่หาวีมาวีเหมือนฉันเนี่ย แล้วใครจะไปรู้เล่าไปไปขับรถไป โอเคโอเค แล้วกันเราเดินไปดีกว่านะ เอาทำไมไม่ขับรถอ่ะ พอดีว่าฉันลืมอ่ะว่าฉันลืมเติมน้ำมัน น้ำมันรถฉันไม่มีอ่ะ แล้วเธอก็ไม่เติมอ่ะ เราก็ได้เดินเดินไปเนี่ย เธอก็บ่นอยู่นั่นแหละฉันก็ยิ่งร้อนอยู่ตรงเนี้ยป้าป้าป้าร้านเจ๊แต๋วน่าจะเปิดอยู่ อ้าว เฮ้ย ทำไมคนเต็มอย่างนั้นน่ะ ไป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 ต่อแถวก็ได้ นี่ลุงคะฉันขอแซงคิวได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกนะ พอดีว่าลุงเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยมาเกือบชั่วโมงนึงแล้วยังไม่ได้กินเลย เอ้ยทำไงดีอ่ะฉันร้อนอ่ะ ฉันก็ร้อนเหมือนกันนั่นแหละงั้นเธอเนี่ยไปไปไปวันนี้วันอาทิตย์น่ะเขาน่าจะเปิดตลาดอยู่เห็นว่าตลาดน่ะเขาขายน้ำปั่นน่ะ งั้นฉันก็รีบไปเนี่ยเอาแล้วรถเธอไม่มีน้ำมันเหรอ ไม่มีเหมือนกันอ่ะ เธอก็ไม่เติมอ่ะเธอนั่นแหละก็ไม่เติมเหมือนกันเนี่ยโอ้ ฉันก็งงอยู่นะรีบๆเดินไปเถอะหน้าฉันก็น่าจะเดินไหวอยู่ว่าฉันใช้หมวกอ่ะ งานเธออ่ะก็รีบๆเดินนะเธอเนี่ยเดินไม่รอฉันเลยอ่ะ ตอนนี้ผิวฉันจะแห้งหมดแล้วเนี่ยนายก็ไม่ดูอ่ะ อุตส่าห์ฉันเนี่ยตากแอร์มาตั้งเกือบเดือนผิวฉันว่าฉันอ่ะจะน่าจะผิวขาวๆอ่ะที่ไหนได้ ต้องมาตากแดดอะไรตอนนี้แล้วผิวฉันจะดำหมดไหมเนี่ย แล้วเธอก็บ่นอยู่นั่นแหละไปๆนี่เห็นไหมเดินมาก็ยังถึงแล้ว โอ้แล้วนี่เธอไม่มัดผมหรือเธอไม่ร้อนหรือไงเนี่ย พอดีว่าฉันหายางไม่เห็นอ่ะ เธอก็ไม่ซื้อนะฉันอ่ะเห็นผมเธอฉันเนี่ยร้อนแทนเลยเนี่ย โอ้ยรีบๆไปเถอะหน้า กลับบ้านแล้วค่อยไปก็ได้นี่นาเนี่ยเขาก็น่าจะขาย เฮ้ยนายทำไม ร้านนั้นเขาถึงคนเต็มอ่ะ งั้นเราก็ต้องไปต่อแถวแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีร้านไหนที่เขาขายน้ำอีกแล้วเนี่ย งั้นฉันเนี่ยจะต่อแถวก่อนเธอนะแล้วแต่ที่เธอสบายใจเลยเนี่ยเฮ้ยฉันละร้อนแทนเนี่ย นี่นาย อะไรหรือเปล่าอ่ะ นายต่อแถวที่เนี่ยมานานเท่าไหร่ละ น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงได้แล้วฉันยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ฉันเนี่ยจะผิวแห้งตายหมดแล้วเนี่ย พอดีว่าขอโทษด้วยนะจ๊ะคนลูกค้าที่ทั้งหลังนะคะเพราะว่ามันร้อนนะจ๊ะและน้ำแข็งก็ละลายน่ะ โอ้ย คือแบบว่าฉันดูมือถือรอนะฉันไม่ไหวแล้วฉันรอนะ โอเคโอเคตามใจเธอเลย ฉันดูตรงนี้แหละ ในบังแดดให้ฉันหน่อยสิฉันจะดูอ่ะฉันมองไม่เห็นอ่ะโอเคโอเคก็ได้ก็ได้อะไรเนี่ยวิธีทำน้ำปั่นแช่ช่องฟิตแค่5 นาทีเฮ้ยสูตรเนี้ยแหละใส่แค่2 อย่างเอง สูตรอะไรของเธอ ฉันว่าฉันไปก่อนนะเธอจะไปไหนอะยังไม่ได้กินเลย ก็กลับบ้านไงไม่เข้าใจหรือไงเนี่ย แล้วเธอจะกลับยังไงเนี่ยร้อนก็ร้อนไปเถอะหน้าเธอไม่กินหรือไงไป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 แล้วเธอจะไปไหนไปกินอะไร ฉันว่าฉันอยากจะไปทำอะไรนะไอศครีมเองอะแล้วเธอจะทำได้ไงเนี่ยสูตรของไอศครีมนะมันมีตั้ง8-9 อันเลยนะ ก็ฉันน่ะทำน้ำแข็งอะฉันไม่ได้โง่นะฉันเห็นสูตรอยู่ที่ YouTube อะฉันเห็นว่าเขาเนี่ยมีแค่ผงโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลตอะเขาก็ทำไอศครีมแค่5 นาทีได้ละจะบ้าเหรอ5 นาทีค่ะมันจะแข็งหรือไง เอาก็สูตรของเขาอะมันน่ากินมากเลยนะฉันเนี่ยอยากจะลองไปที่ยูมาร์ทเถอะ โอเคโอเคสงสัยที่ยูมาร์ทเนี่ยน่าจะไม่มีอาหารที่มีคนต่อแถวเยอะๆนะ ก็น่าจะไม่มีหรอกเพราะว่าที่ยูมาร์ทอะเขาขายแต่น้ำอัดลมก็คงจะไม่ค่อยจะมีใครไปซื้อหรอกนะ งั้นรีบไปเลยฉันเนี่ยเหงื่อออกเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย ว่าแต่นายเถอะฉันเนี่ยร้อนก็ร้อนเนี่ยผิวฉันจะดำหมดละ โอเคโอเค อีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะถึงยูมาร์ทละ ไปไปไปฉันร้อนเนี่ย อย่าว่าแต่เธอร้อนเลย ฉันร้อนกว่าเธออีก ว่าได้ไงเนี่ยฉันร้อนกว่าเธอเนี่ย นี่ไงถึงละไปไปไปเข้ากันเถอะ โอเคโอเค สวัสดีต้อนรับนะจ๊ะ มีรับอะไรหรือเปล่าจ๊ะอ๋อมีผงโกโก้ไหมคะอ๋อมีจ้ะเชิญทางด้านนู้นได้เลยนะจ๊ะ ว่าแต่ช่วงนี้ได้ขายดีหรือเปล่าอะป้าเจี๊ยบ คือไม่ได้ขายดีเลยจ้ะ ก็ขายได้ วันนี้ก็น่าจะ2-3คนนี่แหละจ้ะ โอเคโอเค งั้นนี่ไงผงโกโก้อ่ะฉันเอาอันนึงก็แล้วกันนี่เอาอันนึงเลย เธอก็เอาอันนึงนะ มีช็อกโกแลตไหมคะ อ๋อ มีจ้ะ นี่จ้ะ ทั้งหมด100 บาทจ้ะ โอเคค่ะ นี่ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ งั้นเอาถุง ตัวนี้ โอเคค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะ ว่าแต่เอาไปทำไมเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ แค่เอาไปเก็บไว้เฉยๆนะคะ อ๋อ โอเคโอเค ไปไปไปรีบๆกลับเลยฉันร้อนเนี่ย ไปนั่นนายเข้าที่ยูมาเดี๋ยวมันไม่มีแอร์หรือไงไทยเอาวีเข้าไปวีทำไมเนี่ย ก็มันร้อนเนี่ย ถึงจะเปิดแอร์มันก็ร้อนอยู่ดีอ่ะ ไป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 ฉันร้อนเนี่ย งั้นก็รีบๆกลับบ้าน ฉันจะไปที่บ้านฉัน ฉันจะลองทำดู ถ้าหากมันอร่อยเนี่ย ฉันจะลองเปิดขายดู ก็เอาดิ ถ้ามันอร่อยแล้ว ฉันจะลองเปิดขายดู แล้วก็ฉันเนี่ยจะออกเงินซื้อผงโกโก้ แล้วก็มาเปิดร้าน แล้วก็ขายด้วยกันเลย ได้ แต่ว่าให้มันอร่อยกว่านั้นเถอะ โอเค โอเค ก็จะถึงบ้านละ ว่าแต่ฉันเปิดแอร์ทิ้งไว้เนี่ย ขนาดเปิดแอร์มันยังไม่เย็นเลย ว่าแต่ค่าไฟเดือนนี้จะเข้าพันไหมเนี่ย ค่าไฟอะไร ค่าไฟจะถึงพันนะ ฉันก็ไม่รู้อะแต่ฉันเปิดแอร์ทั้งวันเลยวันนี้ ฉันก็เปิดนั่นแหละ ฉันไม่มีใครอยู่บ้านมีแต่หมาฉันนั่นแหละ งั้นนายรออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะรีบไปทำแป๊บหนึ่ง อันดับแรกก็จะต้องมาละลายช็อกโกแลตกันก่อน แล้วก็ค่อยต้มผงโกโก้ อันนี้ละลายแป๊บหนึ่ง พอละลายให้มันเสร็จสมบูรณ์ นี่เสร็จละ ก็น่ากินอยู่นะ แล้วก็ต่อมาก็ต้มผงโกโก้ มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันจะพังเนี่ย ยังไงเนี่ยก็ได้นั่นแหละ งั้นนายเนี่ย ก็หากฉันทำได้แล้วนายไม่กินเอาไหม ไม่เอาอ่ะ โอเค ฉันก็แช่ช่องฟิตเอาไว้ รอ5นาที ฉันงงที่ตรงนี้เนี่ยแหละ 5นาทีมันจะไปแข็งหรอ มันแข็งดิ ก็ฉันเนี่ยดูในสูตรอ่ะ มันก็5นาทีป่ะ เมื่อแต่เนี่ย นายเข้ามาที่บ้านฉันแล้วเนี่ย ทำไมนายต้องเอาวีเข้ามาวีด้วยเนี่ย ถึงเธอเปิดแอร์มันก็ยังไม่เย็นเนี่ย โอเค ถึง5นาทีแล้วฉันลองไปเอามาดีกว่า เรียบร้อยแล้ว ฉันทำประมาณสัก4อันน่ะ โอเค โอเค เอามาชิมหน่อยสิ นี่เอาไป เดี๋ยวฉันลองกินแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อร่อยอ่ะ ไหนไหน เอามาชิมหน่อยสิ อร่อยอะพรุ่งนี้เราเปิดขายเลยไหมเอาดิแต่ที่เหลือของฉันหมดนะเฮ้ยเอามาแบ่งกันด้วยดิไม่ให้ฉันจะกินคนเดียวเพราะว่าเงินผงโกโก้ชุดก็คือของฉัน อร่อยเฮ้ยเอามาให้ฉันกินด้วยโอเคโอเค ก็เป็นแล้วมากับเรื่องนี้ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง อีฟchanncl ด้วยนะคะแล้วละครต่อไปเราจะทำเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ